สวัสดีครับ ที่นี่ร้านดีเจริญยนต์นะครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มือสองนะครับ ท่านใดหาอยู่ลองมาดูได้ร้านเราตั้งอยู่บนถนนพุทธมณฑลสายสองนะครับ บางแคกรุงเทพ สามารถดูรายละเอียดหน้าเว็บได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท dbigbike ดอท คอม หากจำเว็บไซต์ไม่ได้นะครับ เข้า Google ค้นหาคำว่า Big Bike โดยปกติเราจะอยู่หน้าแรกของ Google นะครับ หาไม่ยาก สามารถดูรายละเอียดตารางผ่อนอะไรได้ที่หน้าเว็บได้เลยครับ เบื้องต้นวันนี้มีรถใหม่มาแนะนำนะครับ คือเจ้าคันนี้ครับ Ducati Multistrada พันสอง นะครับ ซีรีส์ของ Multistrada เนี่ยเริ่มตั้งแต่ มันจะมีโฉมก่อนหน้านี้ที่เป็นตัวพันร้อยครับพันร้อยแต่พันร้อยเนี่ยในตัวแรกที่เป็นพันร้อยเนี่ยจะเป็นเครื่องแคมเดี่ยวณพันสองตัวปัจจุบันเนี่ย Multistrada พันสองจะเป็นแคมคู่หมดละไอตัว Multi พันพันร้อยเนี่ยหน้าตาจะไม่ใช่อย่างนี้นะครับ จะเป็นอีกตัวหนึ่งทรงมันจะคล้ายยานอวกาศหน่อย ตัวนั้นถ้าออกมาตัวแรกเลยจะเป็นคลัตช์แห้ง และมีการตัวก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นโฉมเนี่ยจะเป็นคลัตช์เปียกตัวสุดท้ายนะครับ แล้วก็พอมาปีประมาณ สองพันสิบ ก็คือเปลี่ยนโฉมเลยเป็น Major Change เป็นโฉมนี้เลยครับ เป็นโฉมพันสอง เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์พันสองร้อยซีซีนะครับ แคมคู่วาลเดสโมแคมคู่นะครับ ระบบตัวนี้จะมีแต่คลัตช์เปียกเท่านั้นนะครับ ไม่มีคลัตช์แห้งละด้วยปัดด้วยเรื่องมาตรฐาน emission standard นะ ตอนนั้นๆนะ ปรับเป็นยูโรสาม เพราะฉะนั้นคลัตช์แห้งเลยใช้ไม่ได้ละ เลยกลายเป็นคลัตช์เปียกแทน อ่าครับ Multistrada ตัวนี้เริ่มแรกออกมานะครับ ตัวปีแรก สองพันสิบ ณ ตอนนั้นจะเป็นตัวประกอบที่อิตาลีอยู่ แต่ปัจจุบันรถที่ขายในเมืองไทยเป็นประกอบอยู่ที่เมืองไทยแล้วนะครับ ดูคาติมอเตอร์มาตั้งโรงงานอยู่ที่ระยอง ก็คือ Multi ราคามันก็drop ลงมาเยอะครับ ช่วงแรกๆที่เป็นรถนำเข้านะ คันหนึ่งล้านกว่าบาท เกือบล้านกลางได้ถ้าเป็นตัวท็อปๆนะครับ อ่าครับ ตัวนี้เป็นตัวประกอบไทยแล้วนะครับ เบื้องต้นคร่าวๆ ถ้าตัวประกอบไทยเนี่ย มันจะมีตัวณโฉมนี้นะ ปัจจุบันเป็น minor change อีกโฉมหนึ่งละ ตัวณคร่าวๆนะครับ ณโฉมอันนี้ก็คือจะมีตัวที่เป็นโช้คธรรมดา ตัว base มันของของมันเลยก็คือจะเป็นโช้คธรรมดา ไม่มีกระเป๋าไม่มีขาตั้งคู่นะครับ แล้วก็จะมีตัวที่สองก็คือเป็นตัว S Touring S Touring จะมาพร้อมกับขาตั้งคู่และกระเป๋านะครับ กระเป๋าข้าง และตัวอีกตัวหนึ่งคือตัว Pikes Peak Pikes Peak เนี่ยคือจะเป็นตัวไล่เบา อ่า ตัว S Touring จะเป็นโช้คไฟฟ้านะครับ ตัวที่มีกระเป๋าขาตั้งคู่จะเป็นโช้คไฟฟ้ามีระบบ Sky Hook พอ Pikes Peak เนี่ยจะไม่มีกระเป๋าแต่จะให้เป็นท่อ Termignoni มานะครับ จากโรงงานเลยแล้วก็ได้เรื่องของชุด part คาร์บอนในการไล่เบา lightweight นะครับ ตัวนี้ที่เห็นอยู่ที่มาแนะนำตัวนี้เป็นตัว ตัว base นะครับ แต่ที่ถามว่าทำไมมีกระเป๋ากับขาตั้งคู่ สามารถซื้อเพิ่มได้ครับ ซื้อแยกได้ ก็ของแต่งคร่าวๆเดี๋ยวผมไล่ให้ฟังนะครับ ว่ามีอะไรยังไงบ้าง แต่เบื้องต้น ถามว่ามันเป็นรถสไตล์เขาเรียกสไตล์ dual purpose หรือที่เขาเรียกกันว่า ฮิตฮิตกันที่เรียกกันว่าคือรถ touring อะครับ สไตล์ท่านั่งจะเป็นท่านั่งตรง ท่านั่งตรงขับ control ไม่ยากนะครับ ด้วยตัวรถเนี่ย ถ้าเทียบกับพวก จี เอส ละ ตัวเนี้ยจะค่อนข้างจะต่ำกว่า เบาะจะเตี้ยกว่า มันจะไม่สูงเหมือนอารมณ์ จี เอส นะครับ โดย จี เอส ถ้าไปเทียบกับพวก จี เอส เอ ที่เป็น Adventure นะ เอาว่า ขานี่แทบจะปีนขึ้นเลยแหละ โดยความที่ว่าไซส์เอเชียถามว่าขี่ลำบากไหมคันมันใหญ่แต่ขี่ไม่ลำบากนะครับ ด้วย จุดศูนย์ ไอตัวที่เบาะตำแหน่งเบาะเนี่ยมันไม่สูงมาก และสไตล์ Dual Purpose เนี่ยมันเป็นรถที่ถ้านั่งตรง การขับขี่คือมัน control ง่ายอยู่แล้วครับ เป็นรถอเนกประสงค์เอาง่ายๆครับ ถามว่าใช้ในเมืองอึดอัดไหม ส่วนตัวผมว่าไม่ลำบากนะครับ รถมันไม่ได้เก้งก้าง คือถ้าจะอึดอัดเยอะคือใส่กระเป๋า แต่ถ้าวิ่งในเมืองเนี่ยถอดกระเป๋าเนี่ยสบายเลย เอาว่า monster ซอกรูไหนได้ Multi ก็ไปได้ครับ มันเป็นรถที่เอาว่าขับง่ายขับสนุกนะครับ และด้วย คำว่าอ่าไม่ใช่คำว่าตัวเนี้ย เดี๋ยวผมมาไล่ของแต่งให้ฟังนะครับ ของแต่งคันนี้เยอะพอสมควรเลยอย่างที่บอกมันเป็นตัว base นะครับ แต่ เจ้าของเก่ามีการซื้อขาตั้งคู่ แล้วก็ ใส่กระเป๋าข้างเพิ่มเข้าไปนะครับ แล้วก็มีเรื่องท่อนะครับ ท่อเนี่ย เป็นท่อ full แล้วนะครับ โดยปกติเนี่ยตระกูล Multistrada เนี่ยมันจะมีเพาะพักกลางอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ เป็นลูกโตๆเลยอยู่ตรงเนี้ยเอาว่าเนี่ยโบไปละ header ก็คือเป็น head แต่งมาเลย ไม่ใช่ head แต่ง คือตัว head อะมันเป็น head เดิม แต่ตัว Y pipe เนี่ยที่มันปกติมันจะเป็น cat นะครับ หรือตัวตัวซับเสียงเนี่ย จะอยู่ตำแหน่งข้างล่างนี่ แล้วจะเป็นท่อสั้นๆออกมา แต่ตอนนี้คือ เปลี่ยน Y pipe เป็น Y pipe แต่งนะครับ แล้วก็ เอาท่อ slip on ของ เอส ซี Project Titanium มาใส่นะครับ ท่อแท้ แล้วก็ตัวนี้ได้ของเรื่อง crash bar นะครับ ด้านข้าง crash bar แล้วก็พวกปั๊มนะครับ ปั๊มเดิมแต่กระปุก ปั๊มบนพวกกระปุกปั๊มคลัตช์ กระปุกปั๊มเบรกและกระปุกปั๊มเบรกหลังนะครับ ใช้ของ ซี เอ็น ซี นะครับสีทองทองเนี่ย ซี เอ็น ซี ตัวนี้ที่ชอบนะครับ โดยปกติรถสไตล์เนี่ย มันปรับไอเรื่องการปรับดึงชิวขึ้นเป็นเรื่องปกติแล้วล่ะ แต่ถามว่าโดยปกติรถทั่วไปเนี่ย การปรับชิวหน้าเนี่ย ขึ้นลงเนี่ยจะต้องลงมาข้างล่างหรือมีการหมุนหรือขันน็อตนะครับคือไม่สามารถทำในขณะขับขี่ได้ แต่ตัว Multistrada เนี่ย เวลาปรับปรับชิวนะครับชิวหน้าเวลาเราวิ่งทางไกลให้มันแหวกลม สามารถหนีบที่ตัวกดที่ตัวนี้ได้เลยระหว่างที่ขี่อยู่ ปรับขึ้นเนี่ยปรับลงปรับขึ้นได้เลยนะครับซึ่ง ผมชอบนะตัวนี้โดยปกติสไตล์รถสไตล์ Dual Purpose ไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนเนี่ย จะต้องจอดเข้าข้างทางแล้วลงมาข้างๆเพื่อหมุนเพื่อขันเลยแหละ แต่ตัวนี้สามารถปรับขึ้นปรับลงได้เลย แล้วก็ตัวนี้ได้กาดหม้อน้ำนะครับกาดหม้อน้ำ Evotech โดยรวมก็แล้วก็มีพวกฮับพวกจุกลมยางพวกอะไรที่เป็น แต่งเป็นงาน เนี่ยครับดูฝั่งนี้ เล็กๆน้อยๆเอาว่าแต่งเรียบๆครับไม่ได้มีอะไรมาก มีเอาสีล้อมาทำสีหน่อยสีทอง โดยรวมเดิมๆนะครับ Ducati Monster ไม่ใช่ Monster Multistrada อ่าเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ กุญแจเนี่ยตัวนี้จะเป็นอารมณ์เหมือนพวก Diavel จะเป็นกุญแจ keyless นะครับ ใส่ไว้ในกระเป๋าเราสตาร์ทไปได้เลยเดี๋ยวผมเสียบไว้ตรงนี้ วางวางไว้ตรงนี้แล้วกัน นี่ครับหน้าปัด ดู Multistrada เนี่ยมันจะมาพร้อมกับโหมดนะครับ แป๊บนึงครับกุญแจหล่น Multistrada เนี่ยจะมีโหมดนะครับสามารถปรับที่ตรงนี้ได้เหมือนพวกตระกูล Monster แปดสองหนึ่งนะครับหรือพวกไฮ Hypermotard Hyperstrada นะครับเนี่ยมันจะมีปรับโหมดเป็นสปอร์ต นะครับแรงม้าจะมาอยู่ที่ High ดี ที ซี ดี ที ซี นี่คือ Ducati Traction Control นะครับ อยู่ที่สี่ แล้วก็ เอ บี เอส อยู่ที่สองแล้วก็มีเรื่อง ปรับมาเป็น Touring ได้นะครับ มันจะมีสี่โหมดเนี่ย Touring เห็นไหมแรงม้าจะ drop ลงมาความตอบสนองของ ดี ที ซี แล้วก็ เอ บี เอส จะสูงขึ้นเนี่ยไล่ลงมาครับทั้ง Urban แล้วก็ Enduro จะไม่เหมือนกัน นะเนี่ยผมปรับไว้ที่สปอร์ตกันนะครับ ตัวเนี้ยข้อดีคือ Ducati เนี่ยมีใส่เรื่องของเจ้าตัว ดี ที ซี Ducati Traction Control เข้าไปเนี่ยข้อดี Traction Control ข้อดีคืออะไรไหมครับเวลาวิ่งวิ่งเนี่ย สมมุติเกิดอาการว่า ล้อหน้าล้อหลังหมุนไม่สัมพันธ์กัน รอบเครื่องจะตัดตัดตัดทันทีเลยนะครับ เอาว่ากันกันกันสลิปอะครับในบางทีกรณีบอกว่าเราไปติดลมติดทรายติดอะไร แล้วเราไปเร่งปุ๊บล้อหลังเกิดอาการตะกุย แล้วพอเอาง่ายล้อหน้าล้อหลังความเร็วไม่เท่ากันล้อหลังเครื่องยนต์จะตัดกำลังเครื่องเลยเพื่อให้ล้อมันหมุนเท่ากันนะครับ ซึ่งเป็นมาตรฐานของรถรุ่นใหม่ๆแล้วแหละตัวนี้ ท่อสังเกตมันเป็น เอส ซี Project Full Full ไม่ค่อยดังนะครับที่ไม่ค่อยดังเพราะว่า ตัวเนี้ยมีใส่ของเรื่องของ Silencer นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ตัว Silencer ถ้าเอาออกบอกเลยว่าดังมากฟ้าลั่นนะครับ แต่ตัวนี้มีการใส่ไว้เพราะฉะนั้นเสียงมันจะไม่ค่อยดังมาก แต่ถามว่าวิ่งดีนะเพราะว่ามีการเอา cat เอา cat กับหม้อพักเดิมออกใส่เป็นไวไปแต่งแทน การตอบสนองเครื่องเร็วนะครับ หน้าปัด มีบอกตำแหน่งเกียร์ นาฬิกานะครับแล้วก็ ดี ที ซี ว่าเราเปิดอยู่ แล้วก็อุณหภูมิน้ำหล่อเย็นนะครับตัวนี้อยู่ที่แปดสิบสี่องศาพัดลมหม้อน้ำจะเริ่มทำงานที่ประมาณหนึ่งร้อยสององศานะครับหนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสาม ข้างบนคือซ้ายไอ้ซ้ายบนสุดนั่นคือเรื่องของระยะไมล์นะครับ แล้วก็บอกทั่วไป เกจน้ำมันจะมีบอกตรงนี้คือระดับแล้วก็มีเตือนว่าใกล้หมดนะครับอันนี้ใกล้หมดอยู่ เอ บี เอส สตาร์ทรถจะติดพอออกตัวล้อสองล้อหมุนสัมพันธ์กันก็จะดับปกตินะครับคันนี้ โดยรวมไม่มี error ไม่มี fault อะไรขึ้นนะครับ ยังไงท่านใดหาอยู่ลองมาดูได้นะครับ Ducati Multistrada ณตอนนี้เรามีโปรโมชั่นฟรีดาวน์ด้วยนะครับ เอาว่าเครดิตดีๆ คุณออกรถศูนย์บาทได้เลย อ่าและอีกตัวหนึ่งนะครับที่ว่าตัวนี้มีใส่เพิ่มมา ก็เห็นไหมครับถ้าตัวการ์ดแฮนด์เนี่ย เห็นว่าอาจจะถ้าเกิดใครใช้อยู่จะรู้สึกแปลกๆตัวนี้เขาเอาตัว ของตัว Ducati ไอตัว Hypermotard ตัวเก่ามาใส่นะครับ ตัวตัว Hyper เจ็ดเก้าหกครับ มันเท่ตรงไหนนะครับไอไฟเลี้ยวเนี่ยเป็น แอล อี ดี ในตัวแล้วเดี๋ยวผมเปิดไฟเลี้ยวให้ดู ไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี ในตัวแล้วนะครับแต่ที่เพิ่มเติมมาคือกระจกของ Hypermotard ตัวเจ็ดเก้าหกเนี่ย มันจะมีกระจกอีกบานหนึ่งคือตรงนี้ คือเอาว่าคุณวิ่งทางไกลนะ มีเอาว่าติดกระจกเยอะครับแต่ถามว่าวิ่งในเมืองคุณก็หุบเข้าไป นะครับโดยรวมนะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้เป็นรถที่ขี่สนุกนะครับขี่ง่ายผมจำได้เลยตอนหน้าโฉมมันที่ออกมาผมอะส่วนตัว Hyper ตระกูลมัน Multistrada เนี่ยผมเคยใช้ตั้งแต่สมัยตัวพันร้อยแล้วล่ะ นะตอนนั้นเป็นพันร้อย เอส ที่มาพร้อมกับตัว โช้ค Öhlins หน้าหลังนะครับ แต่เป็นคลัตช์เปียก ได้ขี่ออกทริปไปเที่ยวพังงาตะกั่วป่าอะไรพวกนี้มา ส่วนตัวชอบเลยนะแต่ถามว่าตัวนี้มีการแก้ไขในเรื่องการสั่นสะเทือนของรถเยอะพอสมควรเลยนะ ตัวนั้นผมขี่จำได้เลยชาเลยวิ่งประมาณสัก ระยะทางสักประมาณ ห้าหกร้อย โลต่อเนื่องโดยไม่พักเนี่ยรู้สึกจะเริ่มล้าละเพราะมันชาแต่ตัวนี้รู้สึกว่านุ่มขึ้นเยอะครับ แล้วได้เครื่องของเครื่อง พันสองร้อย ด้วย เนี่ยอุณหภูมิหนึ่งร้อยสององศานะครับ เดี๋ยวผมลองดับเครื่องสตาร์ทให้ฟังนะครับอย่างที่เขาว่าชอบบอกว่าดูคาติจริงไหม อย่างที่เขาว่าเขาลือดับแล้วสตาร์ทติดยาก อุณหภูมิตอนนี้อุณหภูมิปกติแล้วนะครับหนึ่งร้อยสามเนี่ยหนึ่งร้อยสี่ละพัดลมหม้อน้ำทำงานปกติเนี่ยพอหนึ่งร้อยสี่พัดลมทำงานตกลงมาหนึ่งร้อยสามนะครับ อ่าเดี๋ยวดับเครื่องนะครับ อ่าได้ยินเสียงพัดลมหม้อน้ำไหมครับอ่าผมสตาร์ทใหม่ ติดง่ายปกตินะครับ ส่วนตัวเรื่องสตาร์ทติดยากเรามีแก้ไขให้นะครับตัวนี้ มีการตรวจสอบให้เอาว่าเอาไปก็คือคุณใช้งานได้เลยคันนี้ อ่าครับ เบื้องต้นคร่าวๆประมาณนี้ครับ อ่าเดี๋ยวผมเปิดกระเป๋าให้ดูหน่อย อ่าตัวนี้ได้ไฟเลี้ยวไฟท้ายที่มีไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องนิดนึงนะครับ ไหนพัดลมหม้อน้ำพอทำงานปุ๊บลงมาเหลือไม่เกินร้อยละ แล้วก็เจ้าตัวกระเป๋า พอดีผมมือไม่มือว่างข้างเดียวเนาะไม่งั้นเดี๋ยวจะถอดเจ้ากระเป๋าข้างให้ดูเลยว่ามันถอดง่ายมากเลย เบื้องต้นการเปิดกระเป๋านะครับเปิดตรงนี้ เนี่ยใช้กุญแจเดิมมันนะครับกุญแจดอกเดียวกันหมด แล้วก็เปิดตรงนี้นะครับแล้วก็ปลดด้านข้าง นี่ครับ กระเป๋า มันเอามาแมมเลยนะครับไม่ได้ล้างข้างใน อ่าก็เบื้องต้นคร่าวๆประมาณนี้นะครับ Ducati Multistrada เอาว่าหาอยู่ลองมาดูได้นะครับตอนนี้ทางร้านเรามีหลายคันนะตัวนี้ตัวธรรมดา แล้วก็ S Touring เดิมๆนะครับตัวที่เป็นโช้คไฟฟ้า Skyhook นะครับตัวนี้มีกระเป๋าด้วยนะขาตั้งคู่อะไรพร้อม แล้วก็ข้างในจะเป็นตัวใหม่ เป็นตัว Minor Change ละของเจ้าตัว พันสองร้อย ข้างในสองคันนะครับ อ่าก็ยังไงวันนี้ขออนุญาตเท่านี้ก่อนขออนุญาตฝากร้านนิดนึงนะครับร้านดีเจริญยนต์เราตั้งอยู่บนถนนพุทธมณฑลสายสองนะครับบางแคกรุงเทพไม่มีสาขา ราคารายละเอียดตารางผ่อนผมขออนุญาตไม่พูดในคลิปนะครับอยากให้ทุกคนเข้าไปเยี่ยมชมหน้าเว็บนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท dbigbike ดอท คอม หากจำเว็บไซต์ไม่ได้นะครับเข้า Google ค้นหาคำว่า Big Bike โดยปกติท่านจะเจอเว็บเราอยู่ หน้าแรกของ Google นะครับ เรามีรถทุกค่ายเกือบทุกค่ายเกือบทุกยี่ห้อนะครับ อย่างละหลายคันให้ท่านเลือก เบื้องต้นไม่ซื้อลองมาเก็บข้อมูลลองมาดูที่ร้านได้ครับ มาถ่ายรูปมาอะไร ถ้าถ่ายรูปอย่าลืม แฮชแท็ก dbigbike ด้วยนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ แล้วก็ฝากติดตาม YouTube Channel ด้วยนะครับ Channel dbigbike ฝากไลค์ฝาก Subscribe นะครับ ก็ไงวันนี้ขออนุญาตเท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยววันหน้ามีเรื่องราวดีๆ รถใหม่ๆมาอัปเดต เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทีอีกทีนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ตอนนั้นก็ยังไม่มีคนขับ